วันนี้จะมาไขข้อสงสัยของหัตถการที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินหรือเคยได้เห็นกันค่ะ นั่นก็คือการครอบแก้วค่ะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าป่ากว้านนะคะ โดยเรามาเริ่มต้นด้วยการอธิบายหลักการกันก่อนเนอะว่าคืออะไร การครอบแก้วนะคะ คือการที่เราจะดูดไปบริเวณผิวหนังของร่างกายของเรา เราจะใช้ไฟในการไล่อากาศออก พวกนี้ค่ะจะเป็นการใช้สุญญากาศในการทำให้แก้วนั้นดูดลงไปในผิวหนังได้ โดยการดูดเนี้ยมันก็จะทำให้การไหลเวียนของเลือดนะดีขึ้น ทำให้หลอดเลือดฝอยที่อยู่ตรงผิวหนังของเราอะขยายตัวมากขึ้นด้วยค่ะการไหลเวียนเลือดที่ดีนะคะ ก็จะทำให้ออกซิเจนและสารอาหารต่างๆ มาเลี้ยงบริเวณกล้ามเนื้อมัดที่ตึงมากๆนั้นได้ ทำให้เรารู้สึกคลายกล้ามเนื้อไปค่ะ การครอบแก้วจึงเป็นประโยชน์กับคนที่มีอาการปวดเมื่อย หรือตึงคอบ่าไหล่หรือร่างกายต่างๆได้ด้วย ซึ่งการครอบแก้วนะคะ หลายคนอาจจะเห็นว่าหลังจากการครอบแก้วจะมีรอยแดงๆเกิดขึ้น รอยพวกนี้ค่ะไม่ต้องตกใจนะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มันก็จะดีขึ้นเองโดยเราจะเห็นว่ารอยแดงของแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นรอยแดงที่เข้มมากๆ พวกนั้นอาจจะมีความร้อนจัดหรือความร้อนสูง หรือรอยแดงที่รู้สึกว่าแทบไม่มีเลยหรือเห็นน้อยมาก อันนั้นอาจจะเป็นรอยคนที่ค่อนข้างจะเลือดจางด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าจากที่พูดมานั้นน่ะ การครอบแก้วค่อนข้างที่จะปลอดภัย แล้วก็ไม่อันตรายเลย ใครที่รู้สึกว่ามีอาการปวดเมื่อยก็สามารถที่จะเข้ามาได้ แต่อาจจะต้องมาปรึกษากับแพทย์ก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการครอบแก้วก็ยังจะมีข้อห้ามสำหรับบุคคลบางกลุ่ม อย่างเช่น หนึ่ง สตรีมีครรภ์ สอง คือบุคคลที่มีเลือดผิดปกติ ก็คือฮีโมฟีเลีย เลือดออกง่าย สาม ก็คือคนไข้ที่มีโรคผิวหนัง เช่น สะเก็ดเงินสะเก็ดทอง หรือผิวหนังอักเสบ หรืองูสวัด หรือไม่ก็มีแผลเปิดง่าย พวกนี้ก็จะต้องระวังก่อนนะคะ สี่ นะคะ คือคนไข้ที่มีไข้สูง ก็คือร่างกายอาจจะไม่พร้อมในการครอบแก้วได้ สุดท้ายเลยค่ะ คนที่อ่อนเพลียหรือหิวจัด ถ้าสมมุติมาทำการครอบแก้วอาจจะทำให้รู้สึกมึนหัวเวียนหัวได้ ก็จบไปแล้วนะคะกับหลักการการครอบแก้ว แล้วเราก็คงจะได้รู้แล้วว่าการครอบแก้วนั้นมีประโยชน์ยังไง รักษาอาการปวดได้อย่างไร ใครก็ตามนะคะที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่ หรือปวดขา ปวดเอว อาการออฟฟิศซินโดรม ก็สามารถที่จะเข้ามาครอบแก้วกันดูได้นะคะ